สัญลักษณ์หมายเลขหนึ่งมาแล้วครับก็เปลี่ยนเป็นสัญลักษณ์ครับ เมื่อสักคลิปนั้นใช้สัญลักษณ์นิ้ว <laughs> นะครับก็หาอะไรแปลกๆครับเอาคนฟังมันก็ต้องมีอะไรที่แตกต่างมั่งถูกไหมครับจะไปทำอะไรเหมือนคนอื่นเขาอะ มันก็ต้องมีอะไรแตกต่างมั่งน่ารักมีสีสันมั่งครับนี่คลิปหนึ่งครับกับกาแฟ นาบีนะครับวันนี้ก็มาเล่าเรื่องราวของสิ่งที่มหัศจรรย์ ของคำและความหมาย ของคำว่าแตกต่างของคำว่ากาแฟนะครับผมถือทั้งกาแฟและก็ชาสีมานะครับเพราะว่าตั้งแต่เดือนนี้นะครับก็คือตั้งแต่เดือนมีนา 2566 ของเราเนี่ยนะใครฟังผมอยู่เนี่ยนะครับก็จะเริ่มขยายตลาดกันนะครับพวกเราก็เพิ่งเริ่มนะครับในการวางฐานวิธีคิดวิธีการกันนะก็เตรียมคนเตรียมความพร้อมนะครับในการขยับขยายพอเดือนนี้เดือนมีนาเนี่ยนะครับในหลักของการทำธุรกิจเครือข่าย นะครับหรือการสร้างทีมหรือการวอร์มทีมนั่นก็คือการสร้างมวลมหาสมาชิก นะครับการสร้างมวลมหาสมาชิกนะครับก็แนะนำกันสักเล็กน้อยถึงปานกลางเพราะผมไม่ทราบว่า ท่านที่ได้มีโอกาสดูคลิปผมเนี่ยท่านได้เห็น คลิปผมในคลิปใดหรือในคลิปใดๆนะครับเพราะว่าผมจะพยายามพูดนะครับพูดคุยให้กับเพื่อนพ้องพี่น้องได้รู้จักผมมากขึ้นแล้วก็รู้จักคำเป็นนะครับเนี่ยฮะกาแฟ นาบีมานะครับต้องยอมรับเลยนะครับกาแฟ นาบี นาบีก็มาจากภาษาเกาหลีแปลว่าผีเสื้อนะครับเราต้องการให้แค่ได้กลิ่นแล้วก็บินแล้วเนี่ยนะครับนะฮะทำทั่วไทยทั่วโลกนะฮะแล้วเราก็เข้ามาสู่ระบบเครือข่ายที่ให้เพื่อนพ้องพี่น้องนะครับมี เขาเรียกว่าต้นทุนที่น้อยนะครับลงทุนหลักพันสามารถสร้างรายได้หลักล้านและหลักหลายหลายล้านไปจนถึง100 ล้านบาทได้ไม่ได้โม้นะครับ ผมไม่ได้โม้ครับเพราะว่าการเขียนแผนการตลาดเนี่ยนะครับของเราเนี่ยเป็นแผนที่เขาเรียกว่าแผนการตลาดที่ตอบรับอยู่2ส่วนใหญ่ๆก็คือแผนของ binary binary ก็คือ2เนี่ย2ขาเนี่ย นะครับซึ่งแผน2ขาเนี่ยนะครับสามารถตอบแทนท่านได้เรียกว่าทีมรายได้อ่อนแข็งอ่ะถ้าคนใหม่ๆน้องใหม่อาจจะไม่รู้มันคืออะไรพี่ก็คือรายได้อ่อนแข็งนะครับสามารถตอบแทนท่านถึงได้วันละ 50,000 บาท วันละ 50,000 บาทหรือเดือนละ 1.5 ล้าน ประหยัดประหยัดหน่อยก็พอใช้ครับ คนเราครับเห็นไหมจากการที่ทานกาแฟ ท่านทานกาแฟที่ไหนไม่เคยมีรายได้ครับมาทานกาแฟ นาบี สร้างรายได้แล้วไปเปิดโอกาสให้ผู้คนไปสร้างรายได้เท่าไหร่ก็ได้ไปทั่วโลก เพราะหนึ่งรหัสที่ท่านสมัครเข้ามานะครับเป็นหนึ่งรหัส หนึ่งรหัสนะครับ ที่สามารถทำตลาดทั่วไทยทั่วโลก เราแค่ใช้พาสปอร์ตนะครับ ใครที่อยู่ต่างประเทศเนี่ยใช้พาสปอร์ตมาสมัครของเราเป็น one world one code หนึ่งรหัสทำได้ทั้งโลกครับ สุดยอดครับพี่น้อง เราวางแผนนี้นะครับเราได้สคบตั้งแต่19 กันยายน 60 ทุกอย่างครับหลายคนบอกกาแฟ ของนาบีถูกต้องนะครับเนี่ยเรามีอย.ถูกต้องทุกอย่าง นะทุกเรื่องราวนะครับมีผ่านการตรวจประเมินสถานที่ปิดตาม GMP ตามกฎหมายทุกประการ ขอให้สบายใจเลยครับและความหอมอร่อย36 in 1 36 in 1 ที่ลงตัวเริ่มต้นจากฐาน แหมเขาเรียกว่าฐานที่มั่นเลยคืออะไร ความอร่อยครับ ความอร่อยจะต้องเป็นตัวนำนะครับกาแฟเนี่ยความอร่อยต้องเป็นตัวนำและ มันเป็นกาแฟที่เขารู้สึกว่าพอทานเขารู้สึกว่าเฮ้ยใช่อ่ะ จะหวานก็ไม่หวาน จะกลมกล่อมก็มันก็นัวอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วมันลงตัวแบบสวยงามทานดูดิครับไม่ทานไม่รู้เลยครับกาแฟที่อร่อยแล้วโดนใจไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆนะครับเนี่ย มันรู้สึกได้เลยครับว่าโอ้โหมัน ผมอยากหากาแฟอร่อยๆมาอย่างเงี้ย พี่ครับผมเป็นนักขายตรงดีเด่นแห่งชาติ TDSA ของสมาคมขายตรงแห่งประเทศไทย ผมถูกเชิญมาเป็นผู้บริหารบริษัทเครือข่าย2บริษัทครับบริษัทที่1 Future Life เขาเอากาแฟจากมาเลเซียเข้ามาพี่น้องและผมทำตลาดอยู่10 บาทต่อ1คะแนนนะครับ กาแฟ นาบีของเรา3 บาทต่อ1คะแนนพี่น้อง10 บาทต่อ1คะแนนนะจ่ายเต็มที่อยู่วันละ 20,000 ของผมจ่ายวันละ 50,000 ไม่ overpay แน่นอนครับเพราะว่าสคบเขาคุมอยู่3ส่วนนะครับ1ผู้บริโภคต้องอยู่ได้ผู้นำต้องอยู่ได้และบริษัทต้องอยู่ได้ครับ เขาควบคุม3เรื่องราวเพราะฉะนั้นพี่น้องไม่ต้องกลัวครับทุกอย่างถูกต้องตามกฎกติกาหมด เราฟังแล้วพอเราเข้าใจเราบอกต่อแล้วคลิปไหนที่เป็นประโยชน์เราส่งไปให้เพื่อนเลยครับ นะครับผมพยายามทำคลิปแล้วส่งให้พวกเราอย่างนี้ครับฟังอย่างน้อยท่านอยู่ในรถบ้างบางทีผมประชุมตอนเช้า6 โมงถึง7 โมงบางคนฟังไม่ทันบ้างผมก็อัดคลิปให้นะครับเราก็ไปฟังในคลิปแล้วตอนเย็นเช้าเย็นเช้าเย็นผมประชุมทุกวัน ในลิงก์ที่เขาส่งไปให้ท่านนั่นแหละเขาเรียกลิงก์อิสระเขาเรียกลิงก์ meeting ลิงก์ไลน์ meeting นะครับก็ส่งแล้วก็แค่คลิกเข้ามาท่านไม่ต้องอยู่ในกลุ่มก็ได้ท่านอยู่ตรงไหนก็ได้แล้วเพื่อนพ้องพี่น้องเราก็ส่งให้กันเนี่ยไม่ต้องไปรอในกลุ่มครับวันนี้ประชุมไม่ต้องรอในกลุ่มแล้วแค่คลิกลิงก์ปังท่านก็เข้าประชุมได้เลย นะครับเอาเดี๋ยวคุยกันในคลิป2ต่อไปครับ